ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่13จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท เรื่องจุลการและมหาการต่อ บทว่าสัทธังความว่าผู้ประกอบด้วยโลกิยาศรัทธามีอันเชื่อกรรมและผลเป็นลักษณะอย่างหนึ่งและประกอบด้วยโลกุตตรศรัทธากล่าวคือความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในวัตถุสามอย่างหนึ่ง เชิงอรรถวัตถุสามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บทว่าอารัฐวีริยังได้แก่ผู้ประคองความเพียรคือผู้มีความเพียรเต็มที่บทว่าตังเวได้แก่บุคคลนั้นคือเห็นปานนั้นอธิบายว่าลมมีกำลังอ่อนพัดเบาๆย่อมไม่อาจให้ศิลาแท่งทึบหวั่นไหวได้ฉันใดกิเลสมารที่มีกำลังทรามแม้เกิดขึ้นในภายในย่อมรังควานบุคคลนั้นไม่ได้คือไม่อาจให้หวั่นไหวสะเทือนคลอนแคลนได้ฉันนั้นพระมหาการเหาะหนีภรรยา พวกหญิงแม้เหล่านั้นแลที่เป็นภรรยาเก่าของพระมหาการนั้นล้อมพระเถระแล้วกล่าวคำเป็นต้นว่า ท่านลาใครบวชบัดนี้ท่านจักเป็นคฤหัสถ์หรือจักไม่เป็นเล่าดังนี้แล้วได้เป็นผู้ใครเพื่อจะเปลืองผ้ากาสายะทั้งหลายของพระเถระออกพระเถระกำหนดอาการของหญิงเหล่านั้นได้แล้วลุกจากอาสนะที่นั่งแล้ว เหาะไปด้วยฤทธิ์ทำลายช่อฟ้าเรือนยอดไปทางอากาศเมื่อพระศาสดาพอตรัสพระคาถาจบลงชมเชยพระสรีระของพระศาสดาซึ่งมีวรรณะดั่งทองคำลงมาถวายบังคมพระบาทยุคนของพระตถาคตแล้วในการจบคาถาภิกษุผู้ประชุมกันดำรงอยู่ในอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องจุลการและมหาการจบ 7 เรื่องพระเทวทัตข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภการได้ผ้ากาสาวะอันบุคคลนำมาแต่แคว้นคันธาระของพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอนิกะสาโวเป็นต้นพระสารีบุตรแสดงธรรมแก่ชาวกรุงราชคฤห์ ความพิสดารว่า สมัยหนึ่ง พระอัครสาวกทั้งสอง พาบริวารของตน องค์ละ500รูป ไปทูลลาพระศาสดาแล้ว ได้ไปจากพระเชตวัน สู่กรุงราชคฤห์ ชาวกรุงราชคฤห์รวมเป็นพวกเดียวกัน2คนบ้าง3คนบ้าง หลายคนบ้าง ได้ถวายอาคันตุกะทาน เชิงอัดถวายแก่ภิกษุผู้มาใหม่ คือผู้เป็นแขก อยู่มาวันหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรเมื่อจะทำอนุโมทนา แสดงธรรมอย่างนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ทายกคนหนึ่ง ถวายทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่น ทายกนั้นย่อมได้โภคสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว แต่ไม่ได้บริวารสมบัติ คนหนึ่งชักชวนคนอื่น ส่วนตนเองไม่ถวาย ผู้นั้นย่อมได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว แต่ไม่ได้โภคสมบัติ คนหนึ่งแม้ตนเองก็ไม่ได้ถวาย แม้คนอื่นก็ไม่ชักชวน ผู้นั้นย่อมไม่ได้ แม้วัตถุมาตรว่าข้าวปลายเกลียนพออิ่มท้อง ย่อมเป็นคนอนาถา หาปัจจัยมิได้ ในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว คนหนึ่งทั้งตนเองก็ถวาย ทั้งชักชวนคนอื่น ผู้นั้นย่อมได้ทั้งโภคสมบัติ ทั้งบริวารสมบัติ ในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว สิ้นร้อยอัตภาพบ้าง พันอัตภาพบ้าง แสนอัตภาพบ้าง นิมนต์ภิกษุพันรูป รับภัตตาหาร บุรุษผู้บัณฑิตคนหนึ่ง ฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้ว คิดว่าท่านผู้เจริญ พระธรรมเทศนาน่าอัศจรรย์นัก พระผู้เป็นเจ้าสารีบุตรกล่าวเหตุแห่งความสุข เราทำกรรมอันยังสมบัติทั้งสองเหล่านี้ให้สำเร็จย่อมสมควรดังนี้แล้ว จึงนิมนต์พระเถระว่า ท่านขอรับพรุ่งนี้ขอนิมนต์ท่านทั้งหลายรับภิกษาของผมเถิด พระเถระถามว่าท่านต้องการภิกษุเท่าไหร่อุบาสก อุบาสกย้อนถามว่าภิกษุที่เป็นบริวารของใต้เท้ามีเท่าไหร่ขอรับ พระเถระมีประมาณ1,000 รูปอุบาสก อุบาสกข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอใต้เท้าพร้อมด้วยภิกษุทั้งหมดทีเดียว โปรดรับภิกษาของผม พระเถระรับแล้ว อุบาสกชวนชาวบ้านถวายภัตตาหาร อุบาสกเที่ยวไปในถนนพระนคร ชักชวนด้วยถ้อยคำว่า ข้าแต่แม่และพ่อทั้งหลาย ฉันนิมนต์ภิกษุไว้1,000 รูป ท่านทั้งหลายจักอาจถวายภิกษามีจำนวนเท่าไหร่ ท่านทั้งหลายจักอาจถวายภิกษาแก่ภิกษุมีจำนวนเท่าไหร่ พวกมนุษย์กล่าวโดยพอเหมาะพอควรแก่กำลังของตนของตนว่า พวกฉันจักถวายแก่ภิกษุ10 รูป พวกฉัน20 รูป พวกฉัน100 รูป อุบาสกกล่าวว่า ถ้ากระนั้นเราทั้งหลายจักประชุมหุงต้มรวมกันในที่แห่งเดียว ขอท่านทุกๆคนจงรวบรวมวัตถุต่างๆ มีน้ำมัน งา ข้าวสาร เนยใส น้ำอ้อยเป็นต้น ดังนี้แล้ว ให้รวมไว้ในที่แห่งหนึ่ง ทีนั้นกุดุมพีผู้หนึ่ง ให้ผ้ากาสาวะ อันนำมาจากแคว้นคันธาระ ซึ่งมีค่า100,000 แก่อุบาสกนั้นแล้ว สั่งว่า ถ้าทานวัตรของท่านยังไม่เพียงพอใช้ เชิงอรรถทานวัตรได้แก่ของทำบุญ ท่านพึงจ่ายผ้าผืนนี้ให้ครบส่วนที่บกพร่อง ถ้าทานวัตรของท่านเพียงพอใช้ ท่านพึงถวายผ้าผืนนี้แก่ภิกษุรูปที่ท่านปรารถนา ในการนั้นทานวัตรทุกๆอย่างของอุบาสกนั้นเพียงพอแล้ว อะไรอะไรชื่อว่าบกพร่องมิได้มี อุบาสกนั้นจึงถามมนุษย์ทั้งหลายว่าผ้ากาสาวะอันหาค่ามิได้ผืนนี้ อันกุดุมพีผู้หนึ่งกล่าวอย่างนี้แล้ว มอบให้ไว้ ทานวัตรในวงเล็บของพวกเราก็มีเหลือเฟือแล้ว เราทั้งหลายจะถวายผ้ากาสาวะผืนนี้แก่ท่านรูปไหนเล่า ถวายผ้าราคาตั้งแสนแก่พระเทวทัต บางพวกกล่าวว่าถวายแก่พระสารีบุตรเถระ บางพวกกล่าวว่าพระเถระมักมาในเวลาเข้ากล้าแก่แล้วก็ไป พระเทวทัตเป็นสหายในการมงคลและอวมงคลทั้งหลายของพวกเราดำรงอยู่เป็นนิจ เหมือนหม้อน้ำ พวกเราจะถวายผ้าผืนนั้นแก่ท่าน แม้เมื่อถ้อยคำเป็นไปหลายทางอย่างนั้น พวกที่กล่าวว่าควรถวายแก่พระเทวทัตได้มีจำนวนมากกว่า เมื่อเป็นอย่างนั้น พวกเขาจึงได้ถวายผ้ากาสาวะนั้นแก่พระเทวทัต พระเทวทัตนุ่งห่มผ้าไม่สมควรแก่ตน พระเทวทัตตัดผ้านั้นแล้ว เย็บย้อม นุ่งห่มเที่ยวไป พวกมนุษย์เห็นท่านแล้ว จึงพูดกันว่า ผ้าผืนนี้หาสมควรแก่พระเทวทัตไม่ ควรแก่พระสารีบุตรเถระ พระเทวทัตนุ่งห่มผ้าอันไม่สมควรแก่ตนเที่ยวไป ขณะนั้นภิกษุผู้อยู่ทางทิศรูปหนึ่ง ออกจากกรุงราชคฤห์ไปสู่กรุงสาวัตถี ถวายบังคมพระศาสดา เป็นผู้อันพระศาสดาทรงทำปฏิสันถาน ตรัสถามถึงการอยู่ผาสุกของพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว จึงกราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดจำเดิมแต่ต้น พระศาสดาตรัสว่าภิกษุเทวทัตนั้นทรงผ้าที่ไม่สมควรแก่ตนในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อน เธอก็ทรงแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ครั้งก่อนพระเทวทัตเป็นนายพรานช้าง ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในพระนครพาราณสี นายพรานช้างชาวพระนครพาราณสีผู้หนึ่งล้มช้างแล้วนำงา หนัง ไส้ใหญ่และเนื้อลำมาแล้วขายเลี้ยงชีวิต ครั้งนั้นช้างหลายพันเชือกเดินหากินอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง พบพระปัจเจกพุทธเจ้าหลายองค์จำเดิมแต่กาลนั้นเมื่อไปหมอบลงด้วยเข่าทั้งสองแล้วจบในการที่ไปและมาทุกครั้ง เชิงอรรถกิริยาของช้างที่ทำความเคารพตรงกับคำว่าไว วันหนึ่งนายพรานช้างเห็นกิริยานั้นแล้วคิดว่าเราล้มช้างเหล่านี้ได้โดยยากก็ในการไปและมาช้างเหล่านี้ย่อมจบพระปัจเจกพุทธะทั้งหลายมันเห็นอะไรหนอจึงจบ กำหนดได้ว่าเห็นผ้ากาสาวะดังนี้แล้วดำริว่าบัดนี้แม้เราได้ผ้ากาสาวะย่อมควร เมื่อพระปัจเจกพุทธะรูปหนึ่งลงไปสู่ชาติสะสงน้ำอยู่เชิงอัด ชาตะสะสะที่เป็นของไม่มีใครขุดทำ วางผ้ากาสาวะทั้งหลายไว้ที่ริมฝั่ง จึงลักจีวรไป จับหอกนั่งคลุมโปงเชิงอัดสะสีสังปารุปิตวา อยู่ริมหนทางที่ช้างเหล่านั้นไปมาหมู่ช้างเห็นเขาแล้วจึงจบด้วยสำคัญว่าพระปัจเจกพุทธะแล้วก็ผ่านไป นายพรานช้างนั้นเอาหอกพุ่งถูกช้างตัวไปข้างหลังช้างเหล่านั้นทั้งหมดให้ตายแล้วถือเอาส่วนต่างๆมีงาเป็นต้นฝังส่วนที่เหลือในแผ่นดินแล้วไป ในกาลต่อมาพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในกำเนิดช้างได้เป็นหัวหน้าช้างเป็นนายโขลงถึงกาลนั้นนายพรานช้างนั้นก็คงทำอยู่อย่างนั้นพระมหาบุรุษทราบความหมดสิ้นไปแห่งบริษัทของตนจึงถามว่าช้างเหล่านี้ไปไหนจึงเบาบางไป เมื่อเหล่าช้างนั้นตอบว่าไม่ทราบนายคิดว่าช้างทั้งหลายจะไปไหนไม่บอกเราก่อนจักไม่ไปอันตรายพึงมีนึกสงสัยว่าอันตรายพึงมีแต่สำนักแห่งบุรุษผู้นั่งคลุมผ้ากาสาวะในที่แห่งหนึ่งเพื่อจะจับบุรุษนั้นจึงส่งช้างทั้งหมดล่วงหน้าไปก่อนส่วนตนมาล้าหลัง นายพรานช้างนั้นเมื่อช้างที่เหลือจบแล้วเดินไปเห็นพระมหาบุรุษกำลังเดินมาจึงม้วนจีวรพุ่งหอกไปพระมหาบุรุษคุมสติเดินมาถอยกลับไปข้างหลังหลบหอกแล้วทีนั้นจึงวิ่งแปลเข้าไปเพื่อจะจับนายพรานช้างนั้นด้วยสำคัญว่าเจ้าคนนี้ให้ช้างของเราฉิบหายแล้วนายพรานช้างนอกนี้แอบบังต้นไม้ต้นหนึ่งทีนั้นพระมหาบุรุษเอางวงรวบเขาพร้อมกับต้นไม้หมายใจว่าจักจับฟาดลงที่แผ่นดินครั้นเห็นผ้ากาสาวะที่เขานำออกแสดงจึงยับยั้งไว้ ด้วยคิดเห็นว่าถ้าเราจักประทุษร้ายในบุรุษนี้ไซชื่อว่าความละอายในพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพหลายพันองค์จักเป็นอันเราทำลายแล้วซักถามว่าญาติของเราประมาณเท่านี้เจ้าให้ฉิบหายแล้วหรือ นายพรานช้างรับสารภาพว่าจ้ะนายพระมหาบุรุษกล่าวว่าเพราะอะไรเจ้าจึงได้ทำกรรมอันหยาบช้าอย่างนี้เจ้าห่มผ้าไม่สมควรแก่ตนสมควรแก่ท่านผู้ปราศจากราคะทั้งหลายเมื่อทำกรรมอันลามกเห็นปานนี้ชื่อว่าทำกรรมอันหนักก็แล ครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้ว เมื่อจะข่มขี่ให้ยิ่งขึ้น จึงกล่าวคาถาว่า ผู้ใดมีกิเลสดุจน้ำฝาดยังไม่ออก ปราศจากธรรมะและสัจจะ จักนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ผู้นั้นย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใด พึงเป็นผู้มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันคายแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นแล ย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ดังนี้แล้ว กล่าวว่าเจ้าทำกรรมอันไม่สมควร แล้วก็ปล่อยเขาไป ของดีย่อมควรแก่คนดี หาควรกับคนชั่วไม่ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ทรงย่อชาดกว่า นายพรานช้างในกาลนั้นได้เป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ช้างตัวประเสริฐ ผู้ข่มขี่นายพรานช้างนั้น คือเราเอง ดังนี้ตรัสว่า ภิกษุไม่ใช่แต่ในกาลนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เทวทัตก็ทรงผ้าไม่สมควรแก่ตนเหมือนกัน ดังนี้แล้ว ได้ภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า อนิกะสาโวกาสาวัง โยวัฏถังปริทเหตสติ อเปโตธมะสัจเจนะ นะโสกาสาวะมรหติ โยจะวันตกะสาวัสสะ สีเลสุสุสมาหิโต อุเปโตธมะสัจเจนะ สเวกาสาวะมรหติ ผู้ใด มีกิเลสดุจน้ำฝาดยังไม่ออก ปราศจากธรรมะและสัจจะ จักนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ผู้นั้นย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใด พึงเป็นผู้มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันคายแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นแลย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ เนื้อความนี้บัณฑิตพึงแสดง แม้ด้วยฉัตทันตชาดกดังนี้แล เชิงอรรถ จากขุททกนิกายติรสติ เล่ม 27 หน้า 490 อรรถกถาเล่มที่ 7 หน้า 226 แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้น บทว่าอนิกะสาโว ความว่าผู้ชื่อว่ามีกิเลสดุจน้ำฝาด เพราะกิเลสดุจน้ำฝาดทั้งหลาย มีกามราคะเป็นต้น บทว่าปริทาเหสติ ความว่าจักใช้สอยด้วยสามารถแห่งการนุ่งการห่มและการลาด พระบาลีว่าปริทาหิสติก็มี บาทพระคาถาว่าอเปโตธมะสัจเจนะ ความว่าปราศจาก อธิบายว่าพรากจากการฝึกอินทรีย์และวจีสัจจะอันเป็นฝ่ายปรมัตถสัจจะ บทว่าณโสเป็นต้น ความว่าบุคคลนั้นคือผู้เห็นปานนั้นย่อมไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ บทว่าวันตกะสาวัสสะ ความว่าพึงเป็นผู้มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันคายแล้ว คือมีกิเลสดุจน้ำฝาดอันทิ้งแล้ว ได้แก่มีกิเลสดุจน้ำฝาดอันละแล้ว ด้วยมรรคสี่ บทว่าสีเรสุ ได้แก่ในปาริสุทธิศีลสี่ บทว่าสุสมาหิโต ได้แก่ผู้ตั้งมั่นคือดำรงอยู่ด้วยดี บทว่าอุเปโต ความว่าประกอบด้วยการฝึกอินทรีย์และวจีสัจจะมีประการดังกล่าวแล้ว บทว่าสเวเป็นต้น ความว่าบุคคลนั้นคือเห็นปานนั้นย่อมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวานั้น ในการจบคาถา ภิกษุผู้อยู่ในต่างทิศนั้นได้เป็นพระโสดาบัน ชนแม้เหล่าอื่นมีจำนวนมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนาได้สำเร็จประโยชน์แก่มหาชนดังนี้ เรื่องพระเทวทัตจบ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ